มาครับมื้อนี้ มากินข้าวมื้อนี้ก็วันหยุด เนี่ยกินกับ แจ่วปลา มื้อนี้ นี่ครับแจ่วปลาแซ่บๆทำข้าวใหญ่ๆคือเก่าครับนี่นี่ นี่ผัก บุกอืม อืม ไปตลาดดอกกระเจียว อืม อืม ผักกับ อืม แล้วก็มือปลาแห้งเอามาจากบ้าน อืม อ่า อืม ผักมือใหม่ ใหม่มือ อืมก็คือมันง่ายๆอยู่บ้าน บ่ต้องอหย่างมากมาย อืม อืมครับ อืม อืม